เอี่ยมสมุทรปราการด้วย
ลูกเป็ดฉุกคิดสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นการแจกทานนะคะ ให้กับชาวบ้านที่มีความขาดแคลนนะคะ ของเตี่ยเอี่ยมแห่งห้างสรรพสินค้ากนกการดีพาร์ตเมนต์สโตร์ค่ะ การที่เราเนี่ยคะมีน้ำใจต่อผู้อื่นนะคะ มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นค่ะ มีความแข็งแรงมากขึ้นทำให้เราอายุยืนยาวมากขึ้น มันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับสังคมที่เราอยู่เนี่ย มันมีความแบบแน่นแฟ้นแบบกระชับกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยการที่เราให้นะคะต่อผู้อื่นมันทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ มีค่ามากขึ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าเราเกิดมาทำไมนะคะ อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีค่ามากขึ้นเราลองให้ผู้อื่นดูนะคะ เราอาจจะดูมีค่ามากขึ้นมาเลยก็ได้ ว่าไหม?